สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของแม่นาทุกคนค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้มารีวิวเหรียญที่รับซื้อเข้ามานะคะ อันนี้ในกล่องนี้ยังไม่ได้แกะเอาดูอันนี้ก่อนละกันเนาะแล้วมาดูว่าเหรียญไหนรับซื้อเท่าไหร่เดี๋ยวป้านาจะบอกเลยเนี่ยค่ะเหรียญเข้ามาใหม่นะคะ มาทำคลิปรีวิวกันค่ะ เหรียญหยิบมาเหรียญแรกคือเหรียญกล้วยไม้เห็นไหมคะชนิดราคา150 บาทเท่านั้นนะคะ หน้าเหรียญที่เห็นนะคะคือ150 บาท ป้านาพยายามนะคะ พูดจาให้ชัดเจนว่าเหรียญราคา150เพราะคนจะเข้าใจผิดเยอะมาก ที่เข้าใจผิดเยอะที่สุดอย่างเช่นนะคะอายกตัวอย่างเลยง่าย ๆ เลยอะเหรียญนี้ สองเหรียญนี้ สามเหรียญเลยอะเนี่ยเหรียญเนี้ยสามเหรียญนี่คนเข้าใจผิดเยอะมาก เพราะว่าเหรียญเนี้ยเขาจะมีเหรียญ1 บาท เหรียญนี้เขาจะมีเหรียญ2 บาท เหรียญนี้เขาก็จะมีเหรียญ อันนี้มีเหรียญอะไรวะเออเหรียญ5 บาท ใช่ คนจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเหรียญนั้นนะคะ อย่างป้านารับซื้อเหรียญเนี่ยป้านาก็บอกชัดเจนเลยว่า รับซื้อเหรียญเจ้าฟ้าสิรินธรทรงสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยในเมืองไทยน่ะเป็นบัณฑิต พระองค์แรก ที่สำเร็จการศึกษาในมหาวิทยาลัยในเมืองไทยเนี่ยค่ะ แล้วป้านาก็จะบอกเลยว่าชนิดราคา150 บาทนะ อย่าเข้าใจผิดนะ150 บาทนะ เนี่ยค่ะเน้นย้ำเลยว่าอย่าเข้าใจผิด ก็ยังมิวายนะคะ หลายคนก็จะส่งเหรียญบาทมาแล้ว ป้านาบอกว่าเหรียญบาทป้านารับซื้ออยู่ที่4 บาท เขาก็จะบอกว่า ทำไมป้านาไปบอกว่ารับซื้อ400ล่ะ แล้วพอส่งมาจริง ๆทำไมรับซื้อ4 บาทล่ะ กลายเป็นป้านาผิดไปอีก นะคะ เพราะด้วยความที่ท่านดูไม่ครบ ดูไม่ละเอียดป้านาพยายามพูดมากที่สุดเลยนะว่าเหรียญ150 บาทนะ เหรียญเงินแท้นะ ผลิตจากเนื้อเงินแท้นะ เหรียญ150 บาทนะ คือหน้าเหรียญเขาเหมือนกันอะแต่ขนาดเขาไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็ชนิดราคาก็จะไม่เท่ากัน เหรียญนี้เขาจะมีเหรียญ2 บาทอีกเหรียญหนึ่งเหรียญนี้เหรียญ300 บาทเนี่ยชัดเจนเลยนะคะเหรียญ300 บาทป้านาจะพยายาม กลัวนี่แหละค่ะ กลัวคนเข้าใจผิดนะคะ แล้วจะมีความหวัง มีความหวังเสร็จแล้วไม่ได้อย่างหวังก็จะกลายเป็นผิดหวังใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะป้านากลัวที่สุดเลยกลัวตรงนี้ค่ะ กลัวกลัวแบบ จะมีความเข้าใจผิดกันแล้วก็จะผิดหวังกันนะคะพนักพยายามบอกที่สุดเลยเหรียญ150 บาทนะคะ เจ้าฟ้าสิรินธรตอนก่อนที่เขาจะเป็นก่อนที่พระองค์ท่านจะเป็นสมเด็จพระเทพอะเนาะ พระนามของพระองค์ท่านก็คือนี่แหละค่ะเจ้า ฟ้าสิรินธร พอจบแล้วก็ถึงมาเป็นสถาปนาพระเทพที่เราเรียกกันว่าเหรียญพระเทพผมสั้นอันนี้ก็คือพระเทพจบการศึกษาเราก็จะเรียกกันว่าพระเทพถักเปีย เนี่ย ลักษณะเราส่วนมากเราจะเรียกกันตามลักษณะเหรียญพระเทพถักเปียเนี่ยนะคะเหรียญชนิดราคา150 บาทเหรียญนี้รับซื้อ400 บาทนะคะ เหรียญหน้าเหรียญคือ150 บาทนะคะหน้าเหรียญหมายถึงชนิดราคาของเหรียญนะคะชนิด เนี่ยค่ะชนิดราคาของเหรียญ150 บาทรับซื้อ400 บาทแล้วก็มาอีกเหรียญหนึ่ง คือเหรียญนี้ค่ะ ที่มีคนเข้าใจผิดเยอะมากอีก2เหรียญนี้ นะคะ มาเหรียญนี้ เหรียญราคา200ก่อน150 200และ300 บาทเอา200ก่อนเนาะเหรียญ200 บาทนะคะแล้วเขาจะมีอีกรุ่นหนึ่งแบบนี้เลยแต่เป็นเหรียญ5 บาท ลักษณะเหมือนกันแต่ต่างกันตรงชนิดราคาและขนาดของเหรียญเขาจะเล็กกว่าแต่ถ้าดูคนละเหรียญน่ะดูทีละครั้งอ่ะก็จะไม่รู้เนาะแต่ต้องดู แบบ เอามาเทียบกันพร้อมๆกันเราจะเห็นความแตกต่างชัดเจนนะคะ เหรียญ พระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่พระเจ้าหลานเธอ วันที่ 11 มกราคม 2522 เนี่ยค่ะชนิดราคา200 บาท เหรียญขึ้นพระอู่พระองค์พานะคะเหรียญนี้ก็รับซื้อ400 บาทค่ะแต่หน้าเหรียญคือ ชนิดราคา200 บาท เนี่ยค่ะเขาเป็นเหรียญเงินนะคะผลิตจากเนื้อเงิน ผลิตจากเนื้อเงินแท้เนี่ยอย่าเข้าใจผิดกันนะคะที่ป้านารับซื้อ400 บาทคือเหรียญเงินแท้นะคะ เดี๋ยวป้านาไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิด นะคะไม่อยากให้ทุกคนมีความหวัง เข้าใจผิดแล้วก็จะพอได้แล้วจะผิดหวังนะมันจะกลายเป็นป้านา ทำให้คนอื่นเขาผิดหวัง จะดูไม่ดีเนาะเอาเป็นว่านะคะ ชัดเจนนะคะเหรียญ เงินนะคะเหรียญเงินแท้ค่ะชนิดราคา150 200และ300 บาทค่ะ เหรียญ150เจ้าฟ้าสิรินธรทรงสำเร็จการศึกษาเหรียญ200 บาทเหรียญขึ้นพระอู่พระองค์พาค่ะแล้วก็มาเนี่ยค่ะเหรียญ300 บาท เหรียญ300 บาทก็จะเป็นเหรียญ เฉลิมพระเกียรติทรงสำเร็จการศึกษาปี ไม่ใช่ปีค่ะ วันที่19เดือน กรกฎาคม 2522ปีเดียวกันกับของสมเด็จพระเทพของพระเทพ20ค่ะขออภัยของพระเทพนะคะจบปี20พ.ศ. 2520ของเจ้าฟ้าสิรินธรของเจ้าฟ้าสิรินธร20ของเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ปี22ค่ะอันนี้ชนิดราคา300บาทแต่อันนี้ราคาเขามองไม่ค่อยชัดเห็นไหมคะเขาจะดูอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่เห็นไม่ค่อยชัดเห็นไหมคะเนี่ย300บาทเลขไทยนะคะเหมือน MOO อ่ะเหมือนเลยนะคะเนี่ย เหมือนกับ M แล้วก็ O ค่ะ300บาทนะคะด้านหน้าด้านหลังเอามาดูด้านหน้ากันเนี่ยด้านหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเขาจะเหมือนกันแหละเหมือนกับเหรียญ2บาทอะถ้า ดูแบบ ไม่คิดอะไรอะนะดูเผินๆแบบนี้เขาก็จะเป็นเหมือนเหรียญเดียวกันหมดแหละอันนี้เขาจะมี5บาทด้วยอันนี้จะมี1บาทอันนี้จะมี2บาท นะคะ2บาทป้านาถรับซื้อแค่4บาทไม่เกินนะคะและเหรียญ1บาทก็รับซื้อแค่4บาท และเหรียญ5บาทก็รับซื้อแค่7บาทนะคะเหรียญที่รับซื้อหลักร้อยก็คือเหรียญเงินค่ะเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้อย่างเช่น3เหรียญนี้นะคะเหรียญเจ้าฟ้าสิรินธรทรงสำเร็จการศึกษาชนิดราคาหน้าเหรียญคือ150บาทรับซื้อ400บาท เหรียญเจ้าฟ้า เหรียญพระองค์ เจ้าพัชรกิติยาภา หน้าเหรียญคือ200บาทนี่ก็รับซื้อ400บาทแล้วก็มาเหรียญนี้ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เห็นไหมคะอันนี้เจ้าฟ้าสิรินธรอันนี้เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ประเทศไทยเหมือนกัน จริงๆอันนี้ก็คือรับซื้อ400บาทเช่นกันนะคะ เหรียญนี้หน้าเหรียญเขาจะเขียนชนิดราคา300นะคะเนี่ยค่ะ ชนิดราคา300ชนิดราคา150ชนิดราคา200สังเกตดูให้ดีนะคะอย่าเข้าใจผิดกันนะคะ ชนิดราคาเขาแตกต่างกันเยอะนะคะ ที่ป้านาถทำรายการทำราคารับซื้อนะคะ เป็นเหรียญเงินที่ระลึกค่ะเหรียญ1บาทน่ะไม่มาทำเป็นเหรียญเหรียญละค่ะไม่ได้มาทำเป็นทีละเหรียญนะคะถ้าเป็น1บาทที่ระลึกป้านาก็จะรวมไปเลยว่า เหรียญ1บาทวาระทั่วๆไปรวมๆอะไรประมาณนี้นะคะถ้าเหรียญที่เป็นเหรียญเงินเพราะเขามีมูลค่าใช่ไหมคะจึงทำแยกเป็นเหรียญเหรียญไปค่ะป้านารับซื้อเหรียญเงินทุกชนิดทุกประเภททุกชนิดราคานะคะท่านใดมีท่านใดต้องการขายนะคะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนมาเลยค่ะเพิ่มเพื่อนมาในแอปเขียวนะคะเพิ่มเพื่อนมาในบ้านเขียว แล้วก็ถ่ายรูปเหรียญส่งมาให้ป้านาดูใช่ไหมคะ ถ่ายรูป ไม่ต้องถ่ายทั้งหมดที่ท่านมีหรอกค่ะถ่ายอย่างท่านมี10เหรียญนะท่านถ่ายเหรียญเดียวก็พอนะคะถ่ายหน้าหลังก็ได้ก็ดี มีอยู่10เหรียญถ่ายมาเหรียญเดียวก็พอ แล้วท่านก็ป้านาให้ราคาไปแล้วท่านก็ไปคูณเอาคูณ10อย่างสมมุติท่านถ่ายเหรียญนี้มาเหรียญหนึ่งป้านาบอกเขียนไปว่า400บาท คุณก็ไปคูณเอานะคุณมี10เหรียญก็คูณเอา400ก็ได้4,000บาทอะไรเงี้ยค่ะนะคะ ก็ถ้าดูแล้วว่าถ้าคุ้มค่าส่งต้องการส่งก็เดี๋ยวป้านาก็ให้ที่อยู่ไป ส่งของมาของถึงโอนเงินทันทีนะคะ ไม่มีขั้นตอนใด ๆ อะไรทั้งสิ้น ห้ามโอนเงินให้ผู้ซื้อเด็ดขาดทุกกรณี ไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว ประเมินราคาฟรี ปรึกษาฟรี พูดคุยฟรีนะคะ ทางคนที่ส่งมาไม่ต้องเสียเงินใด ๆ ทั้งสิ้นอาจจะเสียอยู่ตรงที่ค่าส่งค่ะ ตรงที่ค่าส่งที่ท่านจะต้องดำเนินการส่งของมานั่นแหละนะคะ ท่านจะต้องเสียแค่นั้นเอง นอกนั้นก็คือรอรับตังค์ได้เลย ของถึงแบบนี้ป้านาก็เช็คของถูกต้องแบบนี้นะคะ ส่งมาตามรายการเช็คถูกต้องป้านาก็โอนเงินทันที ระวังมิจฉาชีพแอบอ้างนะคะ เขาจะให้ราคาสูงเวอร์ แล้วสรุปจบด้วยการให้โอนเงินทำใบต่างๆนะคะ โปรดระวังค่ะ